อ๋อครับ ประตูมังกรนะนี่ประตูมังกร ดูมาดูอีกชั้นหนึ่งชั้นสุดท้ายชั้นสูงสุดของ องค์เจ้าแม่กวนอิมอันนี้เป็นภายในองค์เจ้าแม่กวนอิมนะ นี่ข้างใน องค์เจ้าแม่กวนอิม นะ ครับ นี่ นี่ชั้นบนสุดนะแต่เขาไม่ให้ขึ้นไปนะไม่ให้ขึ้น ให้อยู่ในชั้นนี้พอ นะนี่ฮะ นี่มุมสูงฮะดูมุมสูง เนี่ย ภาพมุมสูง นี่บรรยากาศข้างบนนะมุมสูง ศาลเจ้าแม่กวนอิมนี่ นี่ก็เป็น ลายปูนปั้นนะ สวยงามนะลายปูนปั้นสวยงาม ช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ก็ขอเชิญนะ คนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าชาวจีน ที่จะมาสักการะบูชา หรือกราบไหว้องค์ แม่กวนอิมนะขอเชิญเชิญมาที่วัดห้วยหนองปลากั้งได้นะ เป็น ที่สวยงามนะสวยงามมากเลยเป็นลายปูนปั้น ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดเชียงรายของเรา ก็เรียนเชิญมานะเชิญมาท่องเที่ยวกันได้ นะ ชั้นที่ยี่สิบหกขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะ นะนี่ลายปูนปั้นที่สวยงาม นะ
ถ้าขึ้นลิฟต์
นะ
ขึ้นลิฟต์ลง
บอล
สิย่างลง
นี่บ่ได้
ฮะ
ต้องไปขึ้นชั้นล่าง
ว่า
ลิฟต์ชั้นนี้เขาบ่เปิด นี่มุมสูงนะนี่มุมสูงนะ ของที่ยอดเจ้าแม่กวนอิม เนี่ยมุมสูง เนี่ย
สักร่วง
ไป ไปพาลงมาดูข้างล่างกันนะชั้นล่างกัน นะนี่ฮะ
เดินบ่อยครับ ย่างบนมือที่พวกสร้างนี้เลย ต้องสีย่างเราบนมือ
อันนี้น่าจะชั้นที่ยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ชั้นที่ยี่สิบสี่
ไปนั่ง
เนี่ยยี่สิบสี่
นั่ง
นี่เลยนี่ละนี่เลยเอานี่เลย เครื่องตัว ชั้นที่ยี่สิบสี่ฮะ มังกร มังกร ประตูทอง
อยู่มุมมืด
ดูยัง นี่มุมสูงให้พี่ชมมุมสูงกัน นี่มุมสูงมุมยอด นี่ฮะ มุมสูง จะรอลิฟต์ลงกันข้างล่างลงเป็นข้างล่างกัน นะ ไม่ได้ กด
คนขึ้น จากคนขึ้น ยังจะมีคนขึ้นไหม คนขึ้นคนลง
ตอนนี้รอลิฟต์กันอยู่รอลิฟต์ลงกัน <laughs> ถ่ายบรรยากาศไปก่อนเรื่อยๆรอจังหวะรอลิฟต์นี่จะลงไปข้างล่างกัน นี่ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิม หยกแกะฮะ นี่เราก็จะลงไกลแล้วลงข้างล่างกัน นี่ นี่ฮะ สวยงาม ไปถ่ายด้านหน้ากัน นี่ฮะ เจ้าแม่กวนอิมสวยฮะสวยสวยสวยงามมากถ่ายข้างหน้า ด้านหน้าพี่น้องชมกันอีกรอบนึง ด้านหน้าองค์เจ้าแม่กวนอิม นี่ฮะ นี่ฮะ อ่าสวยฮะ